นายกอบต.ท่าอิฐนำคณะลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำท่วมขัง พร้อมเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ครับ นายปรีดา เชื้อผู้ดี นายกอบต.ท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายกษมา ท่าอิฐ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.ท่าอิฐครับ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำท่วมขัง และให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่มัสยิดท่าอิฐ หมู่ที่ 10 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลท่าอิฐ ประกอบกับปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลทำให้ประชาชนที่พักอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในบางจุดนะครับ เป็นจุดเสี่ยงที่ต้องเร่งดำเนินการเสริมแนวกระสอบทรายและจุดสาธารณะต่างๆ โดยทางอบต.ท่าอิฐก็ได้เตรียมเครื่องสูบน้ำและกระสอบทรายกั้นน้ำไว้เพิ่มเติม เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ ซึ่งประชาชนผู้ประสบภัยสามารถขอความช่วยเหลือ และแจ้งเหตุฉุกเฉินที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.ท่าอิฐ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025258264 ครับ